สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์ของเวฟ 110i นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ ก็รีบขันน็อตเบอร์ 8 ที่ฝาครอบโซ่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบโซ่ออกเลยนะครับ ระวังน็อตเบอร์ 8 หายนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีบล็อกลมนะครับ ก็ใช้ประแจตัวทีนะครับ ขันออกนะครับ แล้วก็ใช้เท้ายันล้อไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ถอดกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกข้อต่อโซ่นะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นก็ดึงโซ่ออกมาได้เลยนะครับ ก็ใส่เกียร์ว่างไว้ด้วยนะครับ ต่อไปก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 14 นะครับ ขันล้อหลัง เพื่อถอดสเตอร์หลังนะครับ จากนั้นผมจะใช้ประแจเบอร์ 19 นะครับ จับขันล้อไว้ฝั่งขวานะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็ผมจะใช้บล็อกลมยิงนะครับ ก็ถอดแกนล้อออกได้เลยนะครับ ดึงจากฝั่งซ้ายนะครับ แกนล้อนะครับ เพราะตอนนี้น็อตเบอร์ 19 ของเราไม่มีแล้วนะครับ ถอดออกไปแล้ว จากนั้นก็สเตอร์ใหม่นะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ สเตอร์ผมจะใช้ ยี่ห้อของพระอาทิตย์นะครับ บูชตัวนี้นะครับ ระวังหายนะครับ ก็ใส่ได้ใส่ด้วยนะครับ ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับ บูชสเตอร์ตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผม ก็ใช้เท้าประคองนะครับ ประคองขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็เสียบแกนเข้าไปแล้วก็ ใส่ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับว่า บูชตรงนี้ต้องใส่ด้วยนะครับบูชฝาครอบเบรกอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ถ้าพี่ๆจะทำก็เช็คของตามผมด้วยนะครับ ว่าทำอะไรหายไปบ้าง จากนั้นก็ล็อกล้อนะครับ ประแจเบอร์ 19 ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายเบอร์ 14 นะครับ ก็จะล็อกไว้พอตึงๆนะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ พอตึงนิดเดียวนะครับ ก็ใส่น็อตล็อกสเตอร์ได้เลยนะครับน็อตเบอร์ 14 นะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ ใส่ไปก่อนได้เลยนะครับ สังเกตที่น็อตนะครับ จะมีฝั่งหนึ่งเป็นบ่านะครับ ไอตัวที่เป็นบ่านะครับหันออกมาข้างนอกนะครับ ส่วนไอตัวที่ไม่มีบ่าอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ด้านในนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ส่วนบ่าจะอยู่ด้านนอกนะครับ ผมจะเริ่มขันจากแนวทะแยงก่อนนะครับ ทะแยงซ้ายขวานะครับ จากนั้นก็ถอดสเตอร์หน้าได้เลยนะครับ ถอดตัวล็อกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสเตอร์ออกมาทีหลังนะครับ ก็เป็นสเตอร์ตัวใหม่นะครับ ข้างหน้าผมจะใช้ 14 ข้างหลังผมจะใช้ 36 นะครับ เป็นรถใช้งานบรรทุกบ้านๆนะครับ เวลาใส่สเตอร์เข้าไปข้างในนะครับ แนะนำใส่ให้สุดก่อนนะครับ สุดให้แน่ใจแล้วก็ถึงจะใส่ตัวล็อกได้นะครับ ไม่งั้นตัวล็อกมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวล็อกตอนที่ถอดออกมาก็จำด้วยนะครับว่าถอดออกมามันหันไปด้านไหนนะครับ ต่อไปก็ขันน็อตเบอร์ 10 นะครับ ขันไปได้เลยนะครับ 2 ตัวนะครับ ที่สเตอร์หน้านะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัว T นะครับ ขัน ตรงนี้จะขันให้พออยู่นะครับ อย่าเพิ่งรีบขันแน่นนะครับ ค่อยไปขันแน่นตอนที่เราใส่โซ่เสร็จเรียบร้อยนะครับ โซ่ใหม่นะครับ ผมก็จะเอาคล้องไว้ก่อนนะครับ นำคล้องไว้ก็วัดดูนะครับว่ามันยาวเกินไปไหม ถ้ามันยาวเกินก็ผมก็จะตัดออกนะครับ ทีละข้อนะครับ ก็ใส่ไปก่อนนะครับ โซ่ของใหม่นะครับ ก็จะยาวไปนิดนึงนะครับ สงสัยนะครับผมก็คงจะได้ตัดออกอีกสักข้อนะครับ เจีย2หมุดแรกนะครับ ออกไปเลยนะครับ ตามสูตรเดิมนะครับ เมื่อเรา ดึงข้อต่อด้านข้างออกมาได้นะครับ มันก็จะเจอหมุดอีก2ตัวนะครับ เปิดข้างมาแล้วก็จะเจอหมุด2ตัว ตอกหมุดนะครับ ให้ลงไปให้สุดเลยนะครับ โดยการลองช่องว่างนะครับ จากนั้นมันก็จะออกได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่โซ่ได้เลยนะครับ ใส่จากข้างหลังไปข้างหน้า แล้วก็ ดึงจากข้างหน้าอ้อมลงมาข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อต่อโซ่พร้อมกิ๊บตัวใหม่นะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เทคนิคนะครับ การใส่ข้อต่อโซ่ตัวใหม่นะครับ ถ้าเราใส่ตรงที่สเตอร์นะครับ มันจะใส่ยากนะครับ ให้หมุนโซ่นะครับ ไปตรงที่ไม่มีสเตอร์นะครับ มันก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้คล้องโซ่เสร็จแล้วนะครับ ก็ ใช้เท้ายันล้อหลังได้เลยนะครับ แล้วก็ ขันน็อตเบอร์10ของสเตอร์ข้างหน้านะครับ ก็เอาให้แน่นเลยนะครับ แน่นพอประมาณนะครับ อย่าแน่นเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะขาด ก็ปิดฝาครอบโซ่นะครับ ปิดฝาครอบโซ่แล้วก็ขันน็อตเบอร์8ข้างบนและล่าง2ตัวก็ เป็นอันจบนะครับ สำหรับการตั้งโซ่นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับสำหรับการตั้งโซ่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ